สวัสดีครับผม มื้อนี้ ก.กอล์ฟ ฟาร์มสิพามาเบิ่งวิธีการรักษาไสบืองัวน้อยเนาะครับ เป็นการรักษาเบื้องต้นเนาะครับ ซึ่งงัวน้อยงัวน้อยออกมาได้จักมื้อก่อแม่ ห้ามื้อติ ออกมาได้ห้ามื้อ เกิดจากการแม่มันเลียไสบือหลายเฮ็ดให้ไสบืออักเสบ แล้วก็ผลตามมาก็สิเป็นแมงวันมาขี้ใส่นะครับ แมงวันมาไข่ใส่เฮ็ดให้เป็นหนอน เราก็มารักษากันเบื้องต้นกันครับสำหรับอุปกรณ์ที่เตรียมมาเนาะครับก็สิมี หนึ่ง น้ำมันเบนซินนะครับกรอกใส่ขวดเป๊ปซี่มา แล้วก็เป็นน้ำเกลือล้างแผล แล้วก็ยาเหลืองนะครับยาใส่แผล ยาใส่แผลแล้วก็เป็นพวกยาแก้อักเสบยาเพนิซิลลินแล้วก็ผ้าก๊อซพันแผล พร้อมด้วยผ้าเตรียมมาไว้ท่าห่อบ่ให้แมงวันมันขี้ใส่อีกนะครับงัวออกมาได้ห้ามื้อ หกมื้อนี้ล่ะครับนะครับแม่มันหลายสำหรับขั้นตอนการที่เราสิรักษาขั้นตอนที่หนึ่งเนาะครับเราก็เราก็รักษาแบบบ้านบ้านเราซะก่อนแบบที่เคยเฮ็ดกันก็เอาน้ำมันเบนซินนะครับหยดหยดใส่หยดใส่แผลเขาเพื่อให้เพื่อให้หนอนมันไต่ออกมาว่าซั่นเถาะเพื่อให้หนอนมันไต่ออกมาเนี่ยโอ้ตีพร้อมเด้อเพิ่นมันเจ็บเจ็บแหน่เจ็บแหน่ธรรมดาล่ะคันให้หมอมามาผ่านี่สิเจ็บกว่านี้เดะให้หมอมาผ่าสิเจ็บกว่านี้อันนี้หนอนก็เอาออกได้จักประมาณยี่สิบตัวแล้วล่ะครับนี่ก็ได้ออกได้จักประมาณยี่สิบตัวแล้วใกล้สิเบิดแล้วหลังจากเราเอาหนอนออกเบิดนะครับหลังจากเอาหนอนออกเบิดก็เราก็มาใส่น้ำเกลือนี่ล่ะก็มาใส่น้ำเกลือล้างออกทำความสะอาดออกแล้วก็ตามด้วยยาเหลืองตามด้วยยาที่เราเตรียมมานี่แหละครับโรยแผลมันแล้วก็สิมาใช้ผ้าห่อเป็นขั้นตอนสุดท้ายเนาะครับอันนี้เป็นการรักษาเบื้องต้นผิดถูกจั่งใดก็ก็คอมเมนต์มาคุยกันเนาะครับคอมเมนต์มาบอกกันผู้ใดมีวิธีที่ที่ว่าที่ว่ามันมันดีกว่านี้จั่งซี้นะมีวิธีรักษาแบบแบบดีกว่านี้หรือว่าจั่งใดก็ก็คอมเมนต์มาบอกนะครับมือใหม่เนาะครับเนาะมือใหม่หัดเลี้ยงวัวครับนี่ก็เป็นบรรยากาศคอกวัวเรานะครับแห้งแล้งหลาย ออกมาอีกบ่
อืมมันยึกยักยึกยักยึก
มันยึกยักอยู่ทางในอยู่ติ
อืม
ตอนนี้ก็ ก็พยายามเอาหนอนออก ออกให้เบิดก่อนเนาะครับ เอาหนอนออกให้เบิดซะก่อน เราเอาน้ำมันหยอดเข้าไป หนอนมันก็สิไต่ ไต่ออกมา ครับ ก็ ก็ ก็บ่น่าสิเจ็บปานใด บ่ บ่น่าสิเจ็บปานใด เพราะว่าก็นอนหลับ ให้เฮ็ดดีอยู่ ครับ นอนหลับให้เฮ็ดดีอยู่ ยามเอาน้ำมันหยอดก็ ก็ขาถีบอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ บ่ยอมก็บ่ได้ เพราะว่าคัน คันให้หมอมาผ่ามันสิ มันสิเจ็บ มันสิเจ็บหลายกว่านี้ ต้องบอกเขาว่าจั่งซี้เนาะ เขาอาจสิรู้เรื่อง ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้เนาะครับ ก็ผู้ใดมีไอเดียดีดี ผู้ใดมีความรู้ดีดีก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ มาคุยกันได้ ขอบคุณครับ